และนี่ก็คือการตอนต้นไม้ที่มือใหม่สุดๆ เคยทำครั้งแรกน่าจะเป็นตอนสิบปีที่แล้วตอนอยู่ต้นนี้ก็จะเป็นต้นมะนาว
ที่
ไม่รู้ว่าต้นมะนาวอะไร แต่ลูกมันใหญ่มากมาเมื่อปีที่แล้วหลายสายพันธุ์อยู่แต่มันเหลือแค่นี้แล้วก็จำชื่อไม่ได้ว่ามันเรียกว่าอะไรมะนาวแป้นมันปลูกไม่เกิดไม่ใช่ไรปลูกเสร็จก็ทิ้งเขาไว้ตั้งปีหนึ่งดีแค่ไหนแล้วที่ติดผลให้ต้องดูแลอะไรเลยก็ยังโตได้ขนาดนี้มะนาวพันธุ์นี้น่าจะถึกทนพอควรแหละ
ซื้อ มะ ปลูก ไม่ มะ
ก่อนจะตอนเราก็ต้องเตรียมใยมะพร้าว อันนี้ก็แช่ไว้ตั้งหลายวันแล้ว ปั้นบีบน้ำแล้วก็ใส่ถุงนี่ก็กลิ่นพอควรอยู่นะคือมือใหม่หัดตอนต้นไม้สอนได้นะคะตุ้มตอนมาได้สิบอันเดี๋ยวเราก็จะไปลองฝีมือกันค่ะอันแรกที่เราต้องเผชิญนั่นก็คือขวากหนามโดนขูดนี่เจ็บนะคะ
นี่ ทำ ด่าน โดน
ขอบอกทีนี้เธอก็จะกลายเป็นมะนาวไม่มีหนาม
และ
ทีนี้เราก็จะควั่นเปลือกแล้วก็ขูดเมือกเมือกออกใครรู้ว่าทำไมต้องขูดช่วยบอกทีแล้วเราก็จะไปปาดถุงตุ้มกันก็ไม่ได้ชำนาญก็จะมีความรู้สึกประหม่าอยู่นะแล้วเราก็จะเอาตุ้มมาหุ้มเข้าไว้ไม่รู้ว่าแน่นจะดีหรือเปล่าแต่เราก็เอาแน่นๆไว้ก่อนเพื่อนพี่ๆว่าไงมันถูกไหมเนี่ยไปแล้วนี่ก็นึกถึงแหนมเลยนะไปเบ่งพลังไปแล้วก็เสร็จไปหนึ่งอัน
ใคร เสร็จ นี่ เสร็จ ค่ะ เพื่อน มัด มัด และ
ถ้าเกิดว่าจะทำหลายๆอันภายในหนึ่งต้นเขาจะตายไหมใครรู้ช่วยบอกที